ขยี้ตาแตกเจนี่โพสต์ภาพล่าสุดทำแฟนๆถึงกับอึ้งแห่โฟกัสที่หน้า คนอะไรยิ่งมีลูกยิ่งดูสวยดูเด็กลงได้ขนาดนี้สำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งเจนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรหรือเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณหลังจากคลอดลูกสาวน้องโนราหุ่นคุณแม่ก็เป๊ะปังเข้าที่อย่างเร็วแถมความสวยของเจนี่ก็ไม่ส่างจริงๆเรียกว่าทายอายุกันแทบไม่ถูกเลยทีเดียวและเร็วๆนี้คุณแม่คนสวยก็กำลังจะมีผลงานละครในรอบหลายปีให้แฟนๆได้ชมกันและเป็นการประกบคู่พระเอกรุ่นน้องกราฟคณาวุฒิครั้งแรกในเรื่องมัดใจยายซุปตาเปิดลุคเอาเออร์เมคอัพของช่องสามนั่นเองและนอกจากละครถ่ายแล้วสาวเจนี่ก็มีถ่ายแบบบ้างอย่างล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับเม้นสนั่นหลังเห็นภาพนางเอกสาวที่ดูสวยออร่ามากแต่ที่โดดเด่นสุดคือใบหน้าของเธอดูเปล่งปลั่งหน้าเด็กจนไม่น่าเชื่อนี่เป็นคุณแม่เข้าวัยเลขสี่แล้วขอขอบคุณภาพเจนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรภาพและแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ